โดย
อือๆแต่ว่าคนที่ทักเข้ามานี่เป็นคนที่แบบว่าอายุเกินบ่
แม่น สี่สิบปลายขึ้นไป
ตรงแม่นบ่ ก็คือเป๊ะกับที่วางไว้เนาะอืม ก็คือศึกษากันคือว่าสองคนนี้แบบว่าพอเข้าใจแต่ว่านอกนั้นนี่คุยกันบ่เข้าใจกันแม่นบ่
แม่น บ่รู้เรื่องเลย
อืม บ่รู้เรื่องก็เลยตัดสินใจบ่คุยเลยบ่หรือว่าแนวใดหรือว่าตอบแชตเพิ่นบ่ทุกมื้อนี้นะ
ก็ตอบอยู่บาง บางถามบางคำ
โดยสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนหรือว่าสิเป็นพี่น้องภายในหรือว่าต่างประเทศ ก็มาพบมาพ้อกับสาววาสนาตอนเวลาไวๆเนาะมื้อนี้เนาะมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาทางสาวโสดมาอัปเดตสาวนางขึ้นมื้อนี้เนาะว่าเป็นจังใดเรื่องของหัวใจขึ้นที่เปิดเสียงที่เปิดคลิปมาเนาะหรือว่ามีคนมาจับจองหัวใจแล้วหรือยังเนาะถ้ายังบ่มีก็รอรุ่นรอชมหรือว่าจับจองกันต่อกันไปเนาะเพื่อจะได้สมบังกันเนาะสาวครูเนาะ โดยกสิเข้าไปทักทายสบายดีขึ้นได้ฮอดเฮือนชานขึ้นแล้วตอนนี้เนาะโดยสบายดีเด้
โดยสบายดี
สบายดี
อเนาะ
มื้อนี้ถือว่าบุกเข้ามาฮอดอันเรือนเพิ่นเนาะทุกคนเนาะ
แม่น
โดย
อืมคือมาทางสาวครูเพิ่นหรือว่า ทางอันสาวสาวนางเพิ่นเนาะ
โดย โดย
อืมเป็นไงเลิกเลิกสอนแล้วบ่เวลานี้
กำลัง
กำลังสิไปใหม่บ่
ไปอนามัย
อ๋อ
อืม
จั่งใดก็ขอโทษหลายๆเนาะบุกมาในมื้อนี้ทุกคนเลยก็สิมาอัปเดตให้ FC หลายๆคนนั่นแหละที่เพิ่นอยากรู้จักว่า หลังจากที่เปิดคลิปไปแล้วหรือว่าเปิดใจเนาะ
โดย
ก็มีหนุ่มๆเข้ามาครอบครองใจแล้วบ่
มีอยู่
มีอยู่แม่นบ่
แม่น
มีแบบว่าในแบบอ่าอยู่ในระหว่างการคุยบ่หรือว่าคบหากันแล้ว
คุยลมกัน
ลมกันอยู่ในระหว่างศึกษากันเนาะ
โดย โดย
อืมมีหลายคนแล้วบ่ตอนนี้นะแบบคนที่แชตเข้ามามามาทำความรู้จักแล้วเข้ามาจีบนี่นะ
สองสามคน
สองสามคน
โดย
อ๋อและอ่าสองสามคนนี่เป็นคนทางใด
ผู้หนึ่งคนไทย คนหัวพัน
อืม
แล้วก็
แปลว่าต่างคนแบบอ่าต่างบ้านต่างแขวง
แม่น
อืมอือๆๆนอกนั้นเป็นจั่งใดแบบว่านึกแบบอ่ามีใหม่เข้ามาอีกเรื่อยๆอยู่บ่
มีอยู่
มีอยู่แม่นบ่
โดย
แต่ว่ามีแล้วบ่คนที่แบบว่าเห็นแล้วแบบมักรักถูกใจแบบตรงสเปกกับที่อ่าสาวครูวางไว้นี่
ก็ยังบ่รู้
ยังบ่รู้
ก็ยังแม่น
อืม
ก็ยังบ่อันนั้นปานใด
รู้จักกันโดนแล้วบ่หรือว่าแนวใดกับผู้ที่ทักมานี่นะ
หาก็รู้ว่าเปิดใจ
รู้ว่าเปิดใจนี่เนาะ
โดย
อื มเปิดใจมานี่ก็ถือว่าได้หลายมื้อแล้วเนาะ
แม่น
ได้คุยกันทุกมื้อบ่กับเพิ่น
แม่น
เป็นจั่งใดการโอ้ลมคำเว้าคำจานี่โอเคอยู่บ่สำหรับอ่าฝ่ายชาย
โดยก็พอไปได้
เอาไปได้คือว่าเอาง่ายก็คือแบบอ่ะ50-50แล้วบ่ตอนนี้
ก็ยังบ่ฮอดเนาะเราก็แม่น
ยังบ่ฮอดบ่
เราก็หากะลมกัน
อืม โดยโดยโดย
โดย
ส่วนหลายก็มีแต่เข้ามาจีบบ่หรือว่าแนวใด
แม่น
อ๋ออือๆก็ยังบ่ได้ถึงขั้นว่าเออแบบว่ามีความรู้สึกว่ามักรักเนาะ
แม่น
อื
หิวข้าว
ม คนที่ทักมานี่มีบ่แบบตรงตรงที่สเปกวางไว้นี่
ก็มีอยู่แบบเว้าแบบลมกันก็พอเข้าหู พอ พอเข้ากันได้หั้นน่ะเนาะ
พอเข้ากันได้เนาะก็มีอยู่แม่นบ่
โดย โดย
มีมีมีจักคนที่ว่าพอเข้ากันได้นี่
โดย
สองคน
สองคนอื้อบัดนี้
โดย
เจอแล้ว
สี่สี่สองคนนี่เป็นคนลาวบ่หรือว่าคนไทย
คนลาวกับคนไทย
นี่บัดนี้บัดสิไฟกัน
อย่างละคนเนาะ
เลือกเลือกเลยเนาะระหว่าง
อ
ปะทะกันเล
ลาวกับไทยนี่
า
ยเนาะ
แบบใดเนาะ
แม่น
คนใดสิดีอันกว่ากันเนาะ
โดย
โดยโดย
โดย
ก็คือมีมีสองคนเนาะที่เรียกว่าเว้าแล้วแบบอ่าเข้าอกเข้าใจกันเนาะหรือว่าเว้าถูกกันว่าซั้นซะเนาะอืมเป็นหนุ่ม
โดย
โดย
ลาวกับหนุ่มไทยทุกคนเลย แต่ว่าหนุ่มลาวนี่อยู่ในบ้านบ่หรือว่าอยู่ทางเมืองนอก
ทางนอกแถว
สหรัฐหรือว่าแนวใด
บ่แถวหัวพันแถวหยัง
แถวหัวพันพู้น
อ๋อ
โดย
อืม
ทางว่างทางเวียงทางหยังพุ่นเนาะ
อ่าว่าง่ายคือแขวงหัวพันอ่า
เออสาวาจักหมด
โดยโดย
เอ้าแกงหัวพันกับทางเวียงจ้ะ
เธอเวียงเลย แม่นว่าสาวา
แกงหัวพัน
แม่น
ก็หนุ่มหนุ่มอ่าหนุ่มลาวหรือว่าหนุ่มจากอ่าแขวงหัวพันเนาะแต่ว่าหนุ่ม
ต้องไปทางนั้นแหละ
แม่น
ไทยนี่เพิ่นอยู่ไสหนุ่มไทยเพิ่นน่ะเพิ่นบอกอยู่บ่
เพิ่นน่ะไปเฮ็ดเวียกอยู่ไต้หวัน
อ๋อ
อืม
หนุ่มไทยจากไต้หวันเนาะ
โดย
โดย
อืมๆแต่ว่าคนที่ทักเข้ามานี่เป็นคนที่แบบว่าอายุเกินบ่
แม่น สี่สิบปลายขึ้นไป
ตรงแม่นบ่ ก็คือเป๊ะกับที่วางไว้เนาะอืม ก็คือศึกษากันคือว่าสองคนนี้แบบว่าพอเข้าใจแต่ว่านอกนั้นนี่คุยกันบ่เข้าใจกันแม่นบ่
แม่น บ่รู้เรื่องเลย
อืม บ่รู้เรื่องก็เลยตัดสินใจบ่คุยเลยบ่หรือว่าแนวใดหรือว่าตอบแชตเพิ่นบ่ทุกมื้อนี้นะ
ก็ตอบอยู่บาง บางถามบางคำเนาะ แบบถามบ่เข้าเราก็บ่ตอบ
อืม อ๋อโดยๆแบบว่าถามมาแบบเออเราพอสิตอบได้หรือว่าถามแบบเรื่องเกี่ยวแบบว่าเข้าแบบเรานี่เป็นอยู่เนาะเราก็ตอบได้เนาะ
โอ้ยอันนี้โดนเลยได้บ่ได้ไปเฮ็ดเอง
แม่น
แต่โดนๆ
อ่า
หาหากัน
เลยได้
คันถึกใจข่อยแล้วมาเห็นเห็น
ลมหากันแชตหากันเนาะ แบบว่าถามว่าสิเอาเป็นลูกเป็นเมียแหละมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะเรายังบ่ได้ลมกัน
อาอันนี้คือแบบว่าเป็นการ
แต่เก่าอาทิตย์หนึ่งเฮ็ดสองเทื่อ
อ่าจู่โจมไวโพดเนาะ
แม่น
บ่ได้ศึกษาเบิ่งหยังกันเลยมีแต่ว่าเออถามโลดตรงๆว่าสิเอาเป็นผัวเป็นเมียได้บ่เนาะ
แม่น
อ่าบางทีถามว่าเอาได้มันก็เอาได้แต่ว่ามันก็ต้องผ่านการคุยกันก่อนเนาะ
โดย
โดย
อ่าแม่นๆก็คืออดีตที่ผ่านมาเคยมีครอบครัวก็
ปวด
ใช้เวลาคุยก่อนสิเป็นผัวเป็นเมียนี่ก็โดนแหน่เนาะ
แม่น
อ่าคือเพิ่นเข้ามานี่เพราะว่าอิหยังเอาได้บ่เป็นผัวเป็นเมียได้บ่นี่ก็
เฮิงเติบ โดย ข้อยสิขายนาขายเรือนไปหาอยู่นำเจ้าเด้อก็เป็นไปบ่ได้เนาะ
อื
โดย
ม
โดย โดย
แบบนี้ก็มันสิเชื่อถือได้อยู่บ่แบบนี้
แม่น บ่เชื่อเลย
บ่บ่เชื่อเนาะมันเป็นตาน่าเชื่อแบบว่าแบบประชดประชันจั่งใดบ่รู้เนาะ
แม่น
โดย
อ่าถึงขั้นว่าขายนาขายดินมาอยู่นำนี่นะอืมก็เลยตัดสินใจบ่คุยต่อเนาะ
แม่น
อ่าก็คือว่าแหละ
บางเทื่อก็เว้าเกินไปเนาะ
โดย
โดย
แม่น
ลำบากแฮงนี่จนคายนามาชู
ถึงว่าสิมักแรงบ่แรงเราก็ต้องรอบคอบเนาะ
แม่น
โดย
อ่าเพราะว่าต่างคนต่างบ่รู้จักกัน
โดย
ก็ศึกษาเบิ่งกันว่าเออมาอยู่นำกันนี่พอสิเข้ากันได้บ่เนาะ
โดย
เราต้องคุยกันก่อนแต่ละเรื่องละเรื่อง
แต่ยังงามอ่ะ
โดย
อืมคือว่าเอาบ่ได้บ่ก็เอาเราก็เปิดใจหาคู่อยู่แล้วเนาะ
แต่ข่อยจะนี่มันมืดวะมืดที่ ไอ้ข่อยเขียวแช่
โดย
หาคู่ก็อันดับแรกก็ทำความรู้จักลมกันคบหากันประมาณนี้เนาะ
ใส่โซ่ เก่งบ่
ก่อนสิเป็นผัวเป็นเมียโดยโดย
แม่น
ยัง
โดยอ่าก็ยังบ่ถึงขั้นว่าสิปิดคลิปปิดใจกับผู้ใดเนาะ
ของกินโต ของเพิ่น
โดย
โดยโดยอ่าก็
ลมไปก่อน
ลองกินกันกินเนี่ย
ลงไปก่อนเนาะ
โดย
อืมก็คือว่าแล้วเพิ่นก็มีอยู่สองคนตอนนี้ที่แบบว่า
เก่าใช่
เออ
คุยกันแล้วแบบอ่าเข้าอกเข้าใจกันเนาะ
มันก็แบบกินได้เลยแล้วละ
ถ้าว่ามีแบบอ่าหนุ่มๆมาใหม่นี่ก็
กินได้เลย ลองว่าดู ลองไปกันจ้ะ
ยังมีเอิ้นว่ายังสามารถจีบสาว
กินได้ เอา
อยู่เป็นอยู่ในป่า
ผู้ได้เนาะ ยังแจกเฟซแจก
ของไม่หมื่นแท้เลย
LINE ได้อยู่
โดย
โอ้หมื่น
อืม
เราก็ยังบ่มั่นใจเนาะว่าเพิ่นสิลมเราไปอีกบ่โดย
โดยโดย
ห้องภาษาหมื่นกันเลยจ้ะ
และในระหว่างอ่าหนุ่มลาวกับหนุ่มไทยนี่มีความแตกต่างกันแนวใดที่เขามาจีบกันนี่
มุมมืดถึงเนาะ
จักสิว่าแนวใด
เป็นแนวใดจับความแตกต่างกันยังบ่ได้บ่
แม่น
หรือว่าการอบรมการคุยทั้งสองสองคนนี่คือกันบ่
ก็อยากคือกันบ่ซุมเพิ่นอายุสูสีกัน
อืมอายุสูสีกัน
โดย
คำเว้าคำจานี่ก็แบบว่าสิไปแนวทางเดียวกันแม่นบ่
แม่น เพิ่นก็เว้าผู้ใหญ่
อ๋อโดยๆๆ
แชร์ก็ว่าได้
โดย
แต่อยากขอสมมุติเบิ่งเนาะถ้าว่าให้เลือกนี่นะคนใดคนหนึ่งนี่ระหว่างฝั่งลาวกับฝั่งไทยนี่นะใจมักทางใดหลายกว่า
ก็ยังตัดสินใจบ่ได้
อันนี้อันนี้บ่ให้เลือกคนนะแต่ว่าให้เลือกแบบอ่าใจเรามักแบบเออมักทางฝั่งลาวบ่หรือว่าฝั่งไทยหั้นนะบ่ได้ว่าหมายถึงคนใด
โอ้ ทางฝั่งลาวก็
แต่เป็นทั้งช่องนะบอก
เนาะ ได้ทั้งสอง
สิเลือก
ทั้งสองก็ได้เนาะ
สิเลือก เออสิเลือกผู้นี้บัดญาติสิเลือกนี่ก็นี่บักอ่อนทั้งช่องซะแล้ววะบ่เบิ่งแล้วเนี่ย
เอ อ ทั้งสองก็ได้แม่นบ่
โดย
ก็เกิดอากาศเลยนะตอบไปก็บ่ดีนะเออ
ก็ก็คือว่าเนาะคือว่าคำถามมันก็มันมันมันแบบว่าทิ่มแทงแบบว่าลึกโพดเนาะเอาง่ายง่ายก็
เบิ่งนะยังอยู่
ถ้าว่าเพราะว่ายังยังบ่ได้คบหากับไผเนาะ
เก้าพันเก้าเก้าหมื่นหก
แม่น
ถ้าว่าสิตอบเออฝั่งลาวเพิ่นอ่าหนุ่มฝั่งไทยเพิ่นเพิ่นสิน้อยใจ
แสน มือมือ
ถ้าว่าสิตอบฝั่งไทยหนุ่มฝั่งลาวก็สิน้อยใจไปอีกแบบซี้นะเนาะ
มือ หมื่น
โดย
โดย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอบหน้า
สองหมื่นสามหมื่นสองหมื่น
ถ้าว่าได้คบหากันแล้วเราสิมาถามใหม่เนาะ
โดย
แสน
โดย
ใช้คำตอบ
แสนเบิด
อ่ ก็คือว่าตั้งถามไปนี่เราก็
ตัวนี้ตอบบ่ได้เนาะ
สมมุติซื่อๆเนาะ
โดย
อ่าโดยโดย
อยู่ในระหว่างของการดูใจกันเนาะตอนนี้ ดูก่อน
โดย
ว่าหนุ่มฝั่งใดสินักแน่นกว่ากันเนาะ
โดย
เอิ้นว่าต้องใช้กะลมแล้วก็อ่าทางฝ่ายชายพิสูจน์ให้เห็นเนาะ
แม่น
เพราะว่าทางนี้ก็อ่าอยากมีคู่อยู่แล้วยิ่งที่เหลือก็คือขึ้นอยู่กับฝ่ายชายว่าเพิ่นจะพิสูจน์ให้เรานี่เชื่อมั่นไว้ไว้ใจเพิ่นได้ส่ำใดเนาะ
โดย
แม่
แม่น
อ่าเพิ่นก็เคยมีครอบครัวมาก่อนแล้วติ
แม่น
อืมได้เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นแล้วบ่
ก็เห็นอยู่โทร
โทรอ่าคอลวิดีโอ
โดย โดย
ได้เห็นทั้งสองแล้วบ่
มันก็เห็นผู้หนึ่ง
เห็นผู้หนึ่งแต่เห็นหน้าเห็นตาแล้วสมมุติว่าให้เอาเป็นผัวเป็นเมียนี่เอาได้แม่นบ่หน้าตาส่ำนี้
อืม
โดยคันเพิ่นจริงใจ
อ่าแต่เรื่องหน้าตานี่คือคือ
ว่าได้
แม่น
ผ่านแล้วเนาะอ่ายัง
เลย
โดย
ยังแต่ความในใจเพิ่นบัดนี้
แม่น
ว่าเพิ่นสิจริงใจกับเราหรือบ่
โดย อื
โดย
อืมอ่ะมีลุ้นแล้วแหละหนุ่มๆที่เข้ามาจีบเพิ่นคือว่าหน้าตานี่ผ่านไปแล้วเนาะ
ม
โดย
เออยังอีกแต่ก็ได้เกินว่าผ่านไปแล้วขั้นตอนหนึ่ง
โดย
อืม
ขั้นตอนที่สองเรื่องนิสัยเนาะบัดนี้เนาะเรื่องแบบ
นิสัยใจคอ
การกระทำบัดนี้
โดย
แม่น
การกระทำนิสัยก็ต้องการกระทำต้องมาพร้อมกัน ว่าจะเฮ็ดจังใดว่าจริงใจออกจากใจแท้หรือว่าออกแค่คำเว้าคำปากคำนั่นแหละซื่อเนาะ
แม่น
ไอเส
ตีสองตี
นั่นแหละ
เลยเนาะ
เพิ่นก็เลยเปิดใจไปก็มีคนมาคุยอยู่
เออ
แต่ว่าบางทีเพิ่นสิอันยังบ่ฮู้ว่าหนมพังใดก็ยังเปิดใจคือเก่าตอนนี้นะ
โดย
คือเนื้อคู่เราเนาะเราก็ระบุบ่ได้แล้วก็จำกัดบ่ได้เนาะ
แม่น
เลย
แม่น
เนื้อคู่ของเราก็แล้วแต่ฟ้าเพิ่นสิลิขิตให้ว่าสิเป็นคนทางใด
เลย
หรือว่าอ่าคนหน้าตาแบบใดเนาะ
แม่น
ก็คือว่ามีแต่ว่าเราเปิดใจมาก็ต้องคุยไป
เลย
อ่าผู้ใดคุยดีเราก็คุยต่อ ถ้าผู้ใดมาจู่โจมแบบเออแนวทางบ่ดีเราก็หลีกเลี่ยงเอา
โดย แม่น
แต่ก็ยังพร้อมแจกคือเก่าบ่เบอร์นะ
พร้อม
พร้อมคือเก่าเนาะแจก
แจกคือเก่า
โดย
เบิ่งเรื่อยๆเพราะว่ายังบ่มีไผมาปิดใจเนาะ
โดย
จนกว่าจะมีหนุ่มๆมาปิดใจจังสิยาแจกเนาะ
แม่น
เร็ว
อ่ะถือว่ามื้อนี้ก็ถือว่ามีข่าวดีเนาะสำหรับเพิ่นก็ที่ว่าเพิ่นก็มีแบบอ่าสองคนที่เล็งๆไว้อยู่ตอนนี้
โดย
ก็บ่แน่หน้าใหม่เข้ามานี่อาจจะมัดใจเพิ่นไว้เลยก็มีเดะเนาะ
โดย
โดย
โดยโดย
ยังมีรุ่นอยู่ยังมีสิทธิ์อันเข้ามาอยู่หนุ่มๆเนาะ
โดย ถ้าว่าผู้ใดมักรักอีหลีก็บ่อยากให้ใจร้อนเนาะ
โดย
แม่น
ให้เริ่มต้นจากการรู้จักกันก่อนอ่าถามเรื่องชีวิตประจำวันการเป็นอยู่ได้จั่งซี้เนาะ
โดย
แม่น
บ่แม่นว่ามาแล้วเออข้อยมักเจ้าเอาข้อยเป็นผัวได้บ่จั่งซี้ก็ฮ้วยมันบ่มีไผต้องการดอกเนาะ
แม่น อย่าให้ข้อยไปอยู่นำลูกหล่ะ
อ๋อ
เอ
จะให้เจ้ามาอยู่นำปาดยางนำข่อยแนวนี้นะ
เออ
มันก็ไวเกินเนาะเว้าแบบบ่แม่นผู้ใหญ่เลยหั้นนะ
โดย
ปุบปับมาปะยางช่วยกันโหดเกินเนาะ
เอาง่ายคือ บ่อยากใช้เหตุผลเนาะ
แม่น
ก็บอกไปแล้วในคลิปเนาะว่าจังใดกับเพิ่นกะค่าสอนนักเรียนแน่หรือว่าลูกเต้าภาระทางนี้นํ
อืม
อืมไวอยู่นะ
เนาะ ถ้าสิคบกันก็ต้องอัน
โดย
คือต้องเข้าใจกันสิไปอยู่เลยกรีดยางเลยก็บ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ไปแบบนั้นเนาะถ้าไปไปมาๆหรือว่าจังใดนี่ก็ได้อยู่นิดๆหน่อยๆเนาะ
โดย
คือว่าต้องต้องเอ่อดูแลแม่เนาะ
ใส่อยู่เป็นรับเลยก็บ่ได้ แม่น
แม่น
อืม
ถ้าถ้าไปกรีดยางต้องใช้เป็นเวลาเป็นเดือนเป็นหยังแบบนี้เนาะ
เว้าแล้วชวนไปกรีดยางเนาะ
ถ้าบ่ไปเลยถ้าบ่ไปเลยสิขายนาขายเรือนมาอยู่นำเจ้าว่ะ
มีเคยเลยเนาะ
อ๋อเพิ่นว่าซั่น
แม่นมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะก็
โหดเนาะ
อะ
ก็เลยอั่น
ใจร้อนเลย
โดย
ก็คือว่าเนาะถ้า
นึกว่าเราบ่เคยได้เมียบ่เนาะ
ถ้าว่ามักฮักอีหลีเนาะบ่อยากให้เฮ็ดแบบซี้เนาะ
เลย
โดย
คุยกันก่อนดีกว่า
เลย
แม่น
อ่าให้รู้จักกันก่อนนิสัยกันก่อนว่าเป็นแนวใดเนาะ
เลย
โดย
อ่าก่อนสิมาจู่โจมว่าซั่นซะถ้าว่าทางนี้ตกลงแล้วก็แล้วแต่ทางนั้นจะสิอ่าตัดสินใจสิขายหยังก็แล้วแต่เพิ่นบัดนี้
แม่น
เนาะ
แม่น
อ่าบางทีขายมาเบิดทางนี้เพิ่นบ่มักเดะซะเจ้าก็เจ้าก็สิเสียเปล่าอีก
เลย
โดย
นั่นแหละให้คุยกันก่อนมักฮักกันก่อนจั่งลงทุนขายหยังก็แล้วแต่เพิ่นบัดนี้
แม่น
นี่ยังบ่จักสิจู่โจมสิมาขายแล้วเนาะ
ต้องเฮ็ดให้มั่นใจ ต้องเฮ็ดให้มั่นใจเนาะ
อืม
โดย โดย
เพราะว่าในกรณีเพิ่นบางทีเพราะว่าขายมาแล้วเบิดมาขอเบิดทางนี้บ่รับเบิดสิว่าทางนี้หลอกลวงก็บ่ได้อีกแน่เนาะ
แม่น
เราบ่ได้ตกลงว่าสิเอากับเพิ่น
โดย แม่นยังบ่เห็นตัวจริงเนาะ
อืม นั่นแหละเออ
โดย
คือว่าสิสิมักซาสิมักก็เอาเหตุเอาเหตุผลมาลมกันก่อน
โดย
อืมคือว่าเราเปิดใจก็คือเว้าในคลิปแรกนั่นแหละเนาะเรื่องเราบ่มักแล้วก็เรื่องมักแน่หั้นแหละ
โดย แม่น
อืมก็คือตอนนี้ก็กะเกียมสิไปสอนนักเรียนต่อเนาะ
กลุ่มโตดบ่นะกลุ่มโตด
โดย
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่สิไปสอนนักเรียน
กินแล้ว
กินแล้วเนาะอยู่เรือนผู้เดียวบ่มื้อนี้
บ่อยู่กับลูกกับแม่ ลูกบ่สบายเพิ่นนอนอยู่นำ
อืม
บ่ได้โรงเรียนลูกบ่นี่นะ
เพิ่นบ่สบาย
อ๋อเป็นไข้บ่
บ่สบายได้จักมื้อแล้วบ่สบายนี่
แม่น สามมื้อเลย
สามมื้อแล้ว
โดย
บ่ได้ไปกวดไปหยังบ่
ไปโรงหมอแล้วก็เพิ่นมากินยาติดตามอยู่เรือนก่อน
ไข้หวัดไข้หยังเราธรรมดานี่บ่
แม่น
อืมว่าเนาะจั่งใดก็ให้เพิ่นเซาไวๆเนาะ
เลย
โดย
เพิ่นไปโรงร่ำโรงเรียนเพิ่นก็ได้
งาน
เข้าสอนนักเรียนจักโมงตอนนี้รอบแลงนี่
สองโมง
ตอนนี้จักโมงแล้วตอน
สองโมงตอนนี้จักโมงแล้วตอนนี้
สองโมงครึ่งสองคน
เลยไปอีกเนาะ
โดยเขามื้อนี้วันพุธเด้พระเพิ่นอนามัย
อืมก็ใครแต่มันวันพุธออก
อ๋อถือว่าบ่ได้สอนแต่ว่า
ออกแรงงาน
แรงงาน
ออกแรงงานเนาะเอิ้นว่า
แม่น
เป็นมือออกแรงงานแน่
อ่าพานักเรียนนักอ่าน้องๆเพิ่นเนาะ
โดย
หรือว่าลูกหลานนั่นแหละอนามัยโรงเรียนหรือว่าทำความสะอาดหั้นแหละ
เลย
โดย
อืมอือๆๆนะเป็นจั่งใดก็สิขอรบกวนเวลาเพียงเท่านี้แหละก็ให้เพิ่นไปอ่าพานักเรียนหรือว่าลูกหลานเพิ่นที่เพิ่นสอนเนาะอนามัยโรงเรียนดีกว่าเนาะ
โดย โดย
จั่งใดก็ขอบใจที่เสียสละเวลามามื้อนี้ก็ขอให้โชคดีแล้วก็พบพ้อเจอเนื้อคู่แท้ไวๆเนาะ
โดย
โดย
อ่าสำหรับมื้อนี้ก็สิได้ขอตัวกลับก่อนบัดนี้ โดยสบายด
โดยสบาย
สบายดี
โดียสบายดี
โดยก็ได้มาอัปเดตทางสาวครูเนาะสาวครูสาว นางพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทั้งขึ้นกะ พอมีอยู่หนมๆที่เข้ามาโอ้มาลมหลังจากที่เปิดใจมาแล้วกันมีหนมลาวนมไทยก็คุยกันไปเบิ่งแต่ยังบ่ได้มีแบบเป็นตัวจริงหรือว่ามาคล้องใจกันได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ยังเป็นแค่คนคุยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ยังมีสิทธิ์อยู่เด้อทาง FC สาวาสนาก็ยังมีสิทธิ์มารุ่นมาชมมาจับจองหัวใจขึ้นได้อยู่เนาะเป็นอย่างไรก็ให้เพิ่นเจอเนื้อคู่ที่ดีๆเนาะ ให้มาคลองใจขึ้นไวๆเนาะสิได้สมบังกันทางหนมทางสาวหั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวาสก็ขอโทษขออภัยถ้าเบ้าผิดพลาดประการใดก็เนาะก็สิขอตัวจบคลิปซ้ำนี่สะพอนเนาะสิได้ลำลาซ้ำนี่แหละสิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ。